นี่ มานี่เร็วเร็วเร็วดิ น้องโชติ นี่ มีอะไรจะอวด
อะไรอ่ะ
พี่นุซื้อให้พี่เนตรเนื่องในวันอะไรรู้ไหม
วันอะไร
จะบอกเขาไปสิ เร็ว
ก็บอกที่ทำไมอ่ะ
ก็เขาเขินน่ะ
เนื่องในโอกาส รักนะจุ๊บจุ๊บ ทำไมมัน
น้องโชติน้องโชติเป็นอะไรหรือเปล่า คือ
มาอวด
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยบอกพี่ได้นะถึงพี่จะเป็นแค่ พี่สาวของแฟนหรือว่าเป็นคนข้างบ้านหรือว่า เออนั่นแหละน้องโชติพี่เห็นน้องโชติเป็นคนในครอบครัวเสมอนะ น้องโชติ โชติเป็นไรอ่ะ
เอา
พี่ทำอะไรผิดปะเนี่ย
เอา เนี่ยไปคุยอะไรกับน้องเขาเนี่ยอยู่ดีๆเบะเลยเนี่ยไปทำอะไรเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เห็นอยู่อ่ะ
ก็นี่ก็เห็นอยู่ไปคุยกับน้องเขาแล้วอยู่ดีก็เบะเลยพูดอะไร
น้องโชติน้องโชติใจเย็นๆฟังพี่ก่อนพี่ขอโทษถ้าพี่ทำอะไรผิดไปพี่ขอโทษจริงๆนะอย่าถือสา แต่พี่ไม่ได้ทำใช่ไหม ใช่ไหม เห็นไหมไม่ได้ทำ ถ้าไม่ได้ทำนะใจเย็นๆทุกปัญหามีทางออกบอกพี่ได้เสมอหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆดีขึ้นนะ เออดีขึ้นแล้ว
อ่ะแล้วตกลงเป็นอะไรอ่ะ ฮะ
ก็โชดเห็นว่าพี่เนตบอกว่า โชดเหมือนคนในครอบครัวมันก็
เออ
ซาบซึ้งอ่ะ
เบะอีกเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่เอาเอารู้เรื่องไหมเนี่ยไปนี่ฝรั่ง บัตรสโลบัตรบัตรสโลบัตรนี่บัตรสโลบัตรจ้าบัตรสโลบัตร
บัตสโลบัต บัตสโลบัตบัตสโลบัต
บัตรสโล บัตรสโลบัตรก็แต่ช้าแต่เอ้าเป็นฝรั่งปะเนี่ยฝรั่งจริงปะเนี่ยบัตรสโลบัตรไงบัตรเอาเบอีกเบหนักกว่าเดิมอีกเอาตายตายเฮ้ยดูหน่อยดิดูดูน้องหน่อยดิแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวเออน้องโชติน้องโชติน้องโชติหายใจเข้าลึกๆก่อนหายใจเข้าลึกๆเออ โอเคโอเคโอเคใจเย็นๆนี่พี่จะบอกให้นะว่าทุกปัญหามีทางออกขอให้มองพี่ว่าพี่เป็นพี่สาวมีอะไรบอกพี่ได้เสมอนะพี่อยากให้รู้ว่าพี่รักนะน้องโชติ
รักโชด กุมมือโชดด้วยอ่ะ
เดี๋ยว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 กุมกุมมือกุมมือก็ร้องแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยไปดูดิดูดิดูดิเฮ้ยแค่กุมมือดูต่อดูน้องต่อดิ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนข้างบ้านอ่ะ
พูดไม่รู้เรื่องหายใจเข้าก่อน
คนข้างบ้านอ่ะ
หายใจออกอ่า
โชดรู้สึกดีมากเลยที่คนข้างบ้านอ่ะรักโชดขนาดเนี้ย
โอเคโอเค
มากยิ่งกว่า
ดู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 หน่อยดูหน่อยหายใจเข้าหายใจเข้า
เดี๋ยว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 หายใจเข้าหายใจเข้า หายใจออก ดีขึ้นแล้วนะ ดีมากดีขึ้นแล้วก็ดีมาก
แต่มาห่วงโชด
แต่มา โอ้
เดี๋ยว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  แต่บา แต่บา เออกุมมือก็ร้องแต่บาก็ร้องโอ้โหเฮ้ยนี่มันเหมือนกดสวิตช์เลยนะเนี่ยมันเหมือนดาราเลยโหสุดยอดเลยอะเฮ้ยนี่ฮอลลีวูดอายเลยเนี่ยเฮ้ย
นี่ นี่ พูดเป็นเล่นไปน้องเขาร้องไห้อยู่โอ้โอ้โอ้แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่หายใจเข้าก่อนหายใจเข้า หายใจออก ดีขึ้นแล้วนะ
ดีขึ้นแล้วเหรอดีขึ้นแล้วเหรอ ใจเย็นนะใจเย็น
ใจเย็น
แต่หัวด้วยความรักโชดด้วยอะ
เอ้ยแต่หัวเห็นไหมเห็นไหมแต่หัวแต่หัวแต่หัวโอ้ยนี่นี่นี่หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออก
หายใจเข้า
ดีขึ้นยังดีขึ้นยัง
แต่ห่วง
ระดับฮอลลีวูดนี่ลองเล่นดูลองเล่นดูแต่ตรงไหนก็ได้
นี่ เล่นอะไรเล่า
เอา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 
หายใจเข้าหายใจเข้า หายใจออก
เฮ้ยของมันดีมากนี่
น้องเขาร้องไห้อยู่ไปแกล้งน้องเขาทำไมเล่า
สั่งได้เลยนะ
น้องโชดใจเย็นใจเย็นลุกขึ้นลุกขึ้น อย่าไปเชื่อพี่นุมากทุกปัญหามีทางแก้บอกพี่มีสติแค่นั้นแหละตอนนี้โอเคยัง ไอโอเคก็ดีละ อืม
กอดปั๊บห่วงใยด้วย กอดโชดอ่ะ
เฮ้ย ยิ่งกว่ากบสูงนั่นอีกมัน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 
อ้าว อ้าวสนุกแล้วใช่ไหม
โชด
อะไรอ่ะ ใครทำอะไรอ่ะ
เออเออพี่นุทำพี่นุทำธงพี่นุ
พี่ ไม่ไม่ไม่
เอา
ไม่
เฮ้ย
เราเราไม่ได้ทำอะไรยะไม่ได้ทำอะไร
สองคน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มาทำอะไรแฟนเขาเนี่ยเอา เนี่ย เป็นไรอ่ะ อ๋อ
มาชอนด้วย
เฮ้ย อะไร เขายังไม่ทันทำอะไรเลย
สงสารหมาชอนอะ
เฮียใจเย็นอุ้ย บ้าป่ะวะเนี่ย ผีเข้าวะ ใจเย็นๆนะเฮียโอ้ย โห โห ใจเย็นๆนะเฮีย ใจเย็นๆนะเฮีย เฮ้ย เฮ้ยหนุกดีเว้ย ไม่หนุกนะจ๊ะเฮีย ไปแล้วนะเฮีย ไปแล้วเออ
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
เป็นอะไรไหม
เออโอเคแล้วอ่ะเออโอ้
โอเคแล้วเนี่ยนะ ดีแล้ว ดีแล้ว
อ้าวน้องธงครับสะอึกอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
อ่า
อืมไม่หายสักทีเนี่ยพี่
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลุ้มใจ วิธีของตระกูลเบเนลลี่เนี่ยอาจจะไม่ได้ผล แต่ว่าไม่เป็นไร พี่เนี่ยโทรถามเจ้าคุณปู่ของตระกูลเอกเพชรทำประโยชน์อินทรวัตรมาแล้ว
โอ้ย
รับรองว่าเหมาะกับคนไทยได้ผล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ชัวร์
วิธีอะไรเนี่ยพี่
แกไม่ต้องรู้หรอก จับมันไว้
เฮ้ย จับจับทำไม
เขาให้จับก็จับไม่รู้มันน่าจะหายเฮ้ยมันน่าจะดี
แล้วมันทำไมต้องจับด้วยมันก็มี
วิธีเฮ้ยเชื่อเมียพี่เชื่อพี่สาวแก
โอ้โหไม่เอา
พร้อม
เฮ้ยพร้อม
ธงอยู่เฉยๆดิ
พร้อมอะไร ไม่อยู่แล้ว
เอ๊ะตะตะ เอ๊ะ
เอา เอา
โน่
อะไรเนี่ยพี่เนตอะไร
เอาแกไม่กลัวเหรอ
กลัวอะไรเล่า เอามาเนี่ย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 
อ้าวแกไม่ได้กลัวตุ๊กแกเหรอ
โธ่ ก็เราเล่นกันมาตั้งแต่เด็กกลัวทำไมเล่า อะไรน่ะ
ลืมลืม ทำไมอ่ะหายสึกแล้วไงเอ๊ะดีขึ้นละ
เออจริงด้วย
เออ
แล้วทำไมไปอยู่
ชอบกลับบ้านก่อนนะ
ฮะเอ้าไปไหนล่ะเฮีย
เอากระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าอ่ะ
ไม่เอาแล้ว อ่ะไปไปไป
อ่ะกระเป๋า เอา กระเป๋าอ่ะ
KuRakChakSork ของเธอ